นักอ่านพเนจร หน้าไม้ยิงรัวจะกลายเป็นอาวุธที่แพร่หลายในสักวันหนึ่งนะ แต่ว่าสำหรับริเบราทิโอจะไม่มีวันนั้นเด็ดขาด ระเบิด
นั่นมันคือที่ตั้งของโรงผลิตไม่ใช่เหรอ ท่านหามาต้องไปที่โรงผลิตเดี๋ยวนี้
คุณชายมีเรื่องมารายงานขอรับ
ตอนนี้ต้องรีบแล้ว เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง
คุณชายขอรับ มีข้อความด่วนจากกองบัญชาการขอรับ
กองบัญชาการจากท่านพี่อย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้กองกำลังแคว้นของฝ่ายองค์ชายลำดับที่หนึ่งกำลังเคลื่อนพลเข้ามายังปราสาทแม็กไลน์ขอรับ
ฝ่ายองค์ชายลำดับที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ ก่อนอื่นเลย เรียกอัศวินและหน่วยอาสาทั้งหมดมารวมพลเอาไว้ก่อน
รับทราบขอรับ
ท่านฮามา งั้นพวกเราไปที่โรงผลิตกันก่อนเถอะ
โอ้
โจมตีทั้งภายในและภายนอกอย่างนั้นสินะ ไอ้พวกชาติชั่วเอ้ย เดี๋ยวฉันจะสั่งสอนให้ย่อยยับทุกตัวเลย
หลายวันต่อมา
ท่านพี่ขอรับ
อะโรเนียนหายเงียบไปหลายวันเลยฉันเป็นห่วงแทบแย่นะแล้วที่ดินของพวกเราเป็นยังไงบ้าง
กองทัพของฝ่ายองค์ชายลำดับที่หนึ่งถูกกำจัดจนหมดสิ้นแล้วขอรับ
อ๋อโล่งอกไปที
ถือว่าเรายังโชคดีที่ส่งมาเป็นแค่กองกำลังจากตระกูลขุนนางระดับบารอนขอรับ ด้วยกำลังหน่วยอาสาที่มีหน้าม้ายิงรัวและริเบราทิโอร่วมกับอัศวินอีกจำนวนหนึ่งพวกเราก็เลยเอาชนะมาได้ขอรับ
อ๋อทำได้ดีมากเลยโรเนียน
แต่ว่าก่อนหน้านี้โรงผลิตก็ถูกโจมตีเหมือนกันขอรับ แล้วก็มีคนแคระ3คนถูกลักพาตัวไปด้วย ทั้งหมดเป็นความผิดของกระผมเอง ขอโทษด้วยขอรับท่านพี่
ไม่เป็นอะไรหรอก ถ้าเป็นฮามาหรือว่าคุณเคลตันก็ว่าไปอย่าง แต่ว่าคนงานในโรงผลิตคงไม่รู้สูตรผสมริเบราทิโอเป็นแน่อีกอย่างนายก็น่าจะจับคนร้ายมาได้สัก 2-3 คนใช่ไหม ถ้าสอบปากคำจากพวกมันก็น่าจะรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังได้อยู่นะ จริงไหม
พวกที่จับมาได้ฆ่าตัวตายกันหมดเลยขอรับ นี่ก็เป็นความผิดของกระผมอีกขอโทษจริงๆขอรับท่านพี่ แต่จากคำพูดของอัศวินที่เผชิญหน้ากับพวกโจรในตอนนั้น เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ
กระผมเห็นแค่แวบเดียวก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ใบหน้าของคนที่หนีไป หมายความว่ามันเป็นคนที่เราคุ้นหน้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ขอรับ รูปร่างเล็กและว่องไว ดูยังไงก็เป็นอัศวินชั้นสูงมาอย่างน้อยแน่นอนขอรับ
อัศวินชั้นสูงที่รูปร่างเล็กเหรอ
แต่ว่าแค่นี้ก็ยังไม่พอที่จะระบุตัวคนร้ายได้อยู่ดี ต้องขออภัยด้วยขอรับท่านพี่
หมอนี่ดูหมดกำลังใจไปเยอะเลยฮะ ก่อนอื่นเลยนะโรเนียน ฉันอยากให้นายฝึกหน่วยอาสาให้เข้มงวดยิ่งขึ้นกว่านี้
ท่านพี่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกเหรอขอรับ
มันเป็นแค่เพียงการคาดเดานะ แต่ถ้าสถานการณ์เลวร้ายที่สุดแล้วก็
แบบนั้นที่มัน
ฉันแค่บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ก็เท่านั้นเอง โชคดีจริงๆ ที่ปล่อยให้โรเนียนอยู่ดูแลเขตแดนความเสียหายก็เลยไม่บานปลายไปไกลกว่านี้ การจู่โจมในครั้งนี้ มุ่งเป้าไปที่อาวุธใหม่อย่างเห็นได้ชัด และการที่ฝ่ายองค์ชายลำดับที่หนึ่งพยายามบุกฐานหลักของเรา ในเมื่อเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองเหตุการณ์ นี่ก็อาจจะเป็นแผนของควรดักลัดทั้งคู่เลยก็ได้ ว่าแล้วเชียว สงครามครั้งนี้มันยืดเยื้อเกินไป ใช่แล้ว ตอนนี้สงครามยังยืดเยื้อไม่มีแววที่จะจบลง สาเหตุที่สงครามยืดเยื้อขนาดนี้ เป็นเพราะทางด้านฝ่ายองค์ชายลำดับที่หนึ่งไม่หวั่นไหวต่อการยั่วยุใดๆทั้งสิ้น พวกมันหลบอยู่ในป้อมปราการ และตั้งแนวรับอย่างหนาแน่น ปราสาทฮารุนที่พวกมันใช้เป็นฐานบัญชาการนั้น เพราะว่าพวกเราได้ทำการเผาคลังเสบียงใกล้เคียงทั้งหมดไปแล้ว เลยต้องล่าถอยไปจนถึงปราสาทนี้โดยไม่มีทางเลือก และฝ่ายองค์ชายลำดับที่หนึ่งก็ไม่อาจจะถอยได้อีกแล้ว จึงได้เทกำลังทั้งหมดไปยังการป้องกันเมือง แต่ถ้ามีใครสักคนทำการเดิมพันชีวิตและบุกเข้าไปล่ะ ถ้าทำให้ปราสาทที่แข็งแกร่งนั้น เปิดเผยช่องโหว่ได้แล้วก็สงครามนี้อาจจะจบลงอย่างรวดเร็วเลยก็ได้ แต่ว่ามันจะมีใครยอมเสียสละขนาดนั้น แม้แต่ตัวของวอเตอร์ไมล์เองก็เถอะ
แม็กไลมันส่งสูตรผลิตระเบิดปลอมให้กับท่านขอรับ ผมลองทดลองทุกอย่างด้วยตัวเองมาหมดแล้ว แม็กไลควรจะต้องเปิดเผยสูตรจริงเดี๋ยวนี้นะขอรับ เราจะได้เริ่มผลิตจำนวนมากเพื่อเป็นอาวุธฝ่ายเราสักที
ไม่กี่วันต่อมา นักการประชุมเหล่าแกนนำท่านบอกว่าทดลองแล้วในสถานการณ์แบบนี้น่ะเหรอขอรับ นี่เราจะต้องมามัวแต่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระพันนี้เหรอเนี่ย แล้วท่านไปหาวัตถุดิบระเบิดมาจากไหนเหรอขอรับ ในช่วงเวลาแบบนี้ไม่น่าจะมีแหล่งวัตถุดิบแล้วนะขอรับ
โชคดีที่ฉันสะสมวัตถุดิบไว้ส่วนตัวเพื่อทำการทดลอง แล้วผลมันออกมายังไงรู้ไหม ผลมันก็ออกมา ล้มเหลวไม่เป็นท่ายังไงล่ะ
อ๋อ ท่านเขาพลาดเองหรือเปล่าขอรับ
เฮ้ยโลแกนแม็กไลระวังปากของแกหน่อย คิดว่าฉันเป็นแค่นักเวท1 circle กระจอกกระจอกหรือยังไง ฉันคือนักเวท5 circle เลยนะ
ท่านเขา นี่คือที่ประชุมอย่างเป็นทางการช่วยรักษามารยาทด้วย
ขออภัยขอรับ
แต่หมอนั่นก็ไม่ใช่คนที่จะกุเรื่องขึ้นมาโดยไม่มีมูล โลแกน นายสามารถพิสูจน์สูตรการผลิตนั่นได้ไหม โดยจากที่ทางพวกนายยังได้รับริเบลาทิโออยู่เรื่อยๆแล้ว แสดงว่าวัตถุดิบก็ยังมีอยู่อย่างเพียงพอสินะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังสาธิตให้เราดูได้ลำบากอีกอย่างนั้นเหรอ
ทำไมถึงเอาแต่มัวปิดปากเงียบล่ะนี่แกกำลังหลอกลวงท่านดยุกกับทั้งฝ่ายจริงๆอย่างนั้นสินะ
โรเจอร์ นี่มันจะเกินไปแล้วนะ ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้รักษามารยาทนะ ทำไมถึงได้ดูมั่นใจขนาดนั้นกันนะทั้งที่สถานะในฝ่ายก็สั่นคลอนอยู่แท้ๆ
แต่จากคำพูดของอัศวินที่เผชิญหน้ากับคนร้ายในตอนนั้น
ใบหน้าที่คุ้นตาอัศวินชั้นสูงรูปร่างเล็กกับน้ำเสียงที่มั่นใจในสูตรผสมระเบิดที่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้อ่าฮ่า เป็นแกเองอย่างนั้นสินะคนร้ายที่ลักพาตัวถ้าอัศวินชั้นสูงตัวกระเปียกนั่นคืออัสลันแล้วก็งั้นคำให้การของอัศวินของเราก็ลงล็อกพอดีแล้วพวกมันลักพาตัวคนแคระไปและทำการสอบปากคำคนแคระเหล่านั้นที่ลักพาตัวไปสินะจึงทำให้พวกมันดูออกว่ามีบางอย่างผิดในสูตรปลอมที่ฉันส่งให้ถึงจะจนตรอกขนาดนี้มันก็ยังกล้าเสี่ยงได้ขนาดนี้เลยฮะฉันอาจจะใช้เรื่องนี้เป็นประโยชน์ได้เรื่องของการพิสูจน์นั้นมันไม่ใช่เรื่องยากนักหรอกขอรับเดี๋ยวผมจะรีบเตรียมการให้เร็วที่สุดเลยขอรับ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญกว่าการสงสัยในสูตรของอาวุธคือการหาทางออกจากสถานการณ์ที่จนตรอกเช่นนี้ไม่ใช่เหรอขอรับยังไงซะสิ่งสำคัญสำหรับพวกแกจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องพันนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอท่านก็คงจะทราบแล้วว่าดินแดนของพวกเราเพิ่งถูกกลุ่มขององค์ชายที่หนึ่งโจมตีไปโชคยังดีที่พวกเราสามารถรับมือเอาไว้ได้แต่ก็ไม่มีอะไรมารับประกันว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแต่จะโจมตีพวกองค์ชายลำดับที่หนึ่งตอนนี้มันก็ลำบากเพราะตอนนี้พวกมันกำลังเคียดแค้นสุดขีดถ้าทำอะไรผลีผลามไปแล้วก็อาจจะโดนเล่นงานกลับจนสร้างความเสียหายที่หนักหน่วงก็เป็นได้แม้ทุกคนจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนแบกรับความเสี่ยงนี้พวกเราตระกูลแม็กไลจะเป็นคนบุกปราสาทฮารุนเองขอรับและฉันนี่แหละจะเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้ เรามาเปลี่ยนเกมในสงครามที่ยืดเยื้อนี้กันเถอะแม็กไลจะเป็นคนนำทัพบุกปราสาทฮารุนอย่างนั้นเหรอโลกาลมีแผนจะทำอะไรกันแน่นะนี่นายพูดจริงอย่างนั้นเหรอคงจะสงสัยแล้วสิว่าฉันจะทำแบบนี้ไปทำไมก็ในเมื่อตอนนี้ฝ่ายองค์ชายลำดับที่สองได้เปรียบอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าสงครามลากยาวข้ามปีเรื่องราวมันจะต้องพลิกผันเป็นแน่และตอนนี้สงครามมันกำลังยืดเยื้อออกไปทันทีที่ทุกฝ่ายเริ่มเห็นพ้องในความคิดนั้นโดยไม่พูดออกมาแก่นของสงครามจะเปลี่ยนไปทันทีจากเดิมที่ต่างฝ่ายต่างมุ่งเป้าไปที่การลอบสังหารกษัตริย์ของอีกฝ่ายและใช้สงครามเพื่อชิงความได้เปรียบด้านพลังอำนาจสงครามก็จะแปลเปลี่ยนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบโดยรีดคั้นทรัพยากรทุกอย่างเพื่อแผดเผาทำลายดินแดนของศัตรูให้ราบเป็นหน้ากลอง และจนกว่าสงครามจะถึงบทสรุปชาวเมืองจะถูกเกณฑ์เข้ากองทัพและก็แน่นอนว่าการเกษตรจะพังพินาศเมื่อไร่นาถูกทำลายเจ้าที่ดินก็จะบังคับยึดเสบียงไปใช้พอเริ่มทำการยึดเสบียงชาวบ้านก็จะกลายเป็นคนไร้บ้านแล้วคนไร้บ้านเหล่านั้นก็จะกลายเป็นชาวไร่เลื่อนลอยหรือโจรและก่อปัญหาไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นและเมื่ออาณาจักรพังพินาศไปแล้วจักรวรรดิก็จะมากลืนกินเราได้อย่างง่ายดายเพราะงั้นเราจะต้องรีบจบสงครามกลางเมืองนี้ก่อนก่อนที่เรื่องราวมันจะบานปลายกระผมไม่ได้พูดจาลอยๆหรอกนะขอรับ ตระกูลแม็กไลน์ของพวกเรายอมรับความเสี่ยงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นจากศึกนี้ และได้เตรียมใจที่จะเสียสละเอาไว้แล้วขอรับ ทำไมกัน ด้วยผลงานที่ผ่านมาของพวกแกก็ถือเป็นผู้มีบุญคุณอันดับหนึ่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วนี่พวกมันจะเสียสละตัวเองไปเพื่ออะไรอีก เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลย ยังไม่ปักใจเชื่อกันง่ายๆอย่างนั้นสินะงั้นถ้าแบบนี้ล่ะเป็นไงอ๋อแน่นอนว่าผมไม่ได้คิดจะทำฟรีๆหรอกนะขอรับ นอกจากสิ่งที่ท่านเคยสัญญาไว้ก่อนหน้า ทางเรายังต้องการค่าตอบแทนเพิ่มอีกขอรับ ค่าตอบแทนเหรอ แล้วนายอยากจะได้อะไรเหรอ แต่งตั้งแม็กไลให้เป็นมาควิดพร้อมกับสิทธิ์ครอบครองดินแดนมาควิดคาเลียทั้งหมดขอรับ และต้องขอให้ท่านกับองค์ชาย ช่วยรับรองเป็นลายลักษณ์อักษรให้ด้วยขอรับ แล้วผมจะทำให้มันสำเร็จได้แน่นอนขอรับ ค่าตอบแทนที่สูงเกินไปกับข้อเสนอที่ฝืนความจริง รางวัลหอมหวานที่แลกกับการยอมตาย เหลือเชื่อจริงๆ รับรองเป็นลายลักษณ์อักษรเหรอ นี่หมายความว่าแกไม่เชื่อคำพูดของฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้นแน่นอนขอรับ ผมก็แค่ต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นไว้ไปโน้มน้าวตระกูลของผมก็แค่นั้นขอรับ เจ้าหมอนี่ถึงกับยอมตายเพื่อสิ่งนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ยอมโดนกิเลสชักจูงไปแบบนี้เนี่ยนะ อ๋อ แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน แต่ฉันมีข้อแม้ นายจะต้องทิ้งริเบราทิโอเอาไว้3 เกวียนก่อนออกไปทำภารกิจ อย่างน้อยฐานหลักของพวกเราจะได้มีอาวุธพอใช้เวลาเข้าโจมตีฮารุนบ้างยังไงล่ะ ระแวงจนวินาทีสุดท้ายเลยฮะ แต่ก็ช่างเถอะแค่นั้นก็พอรับได้อยู่ เข้าใจแล้วขอรับ พวกแกจะเอาริเบราติโอไปใช้ทำอะไรก็ได้ตามแต่ใจต้องการของแกเลย เพราะว่าในตอนนั้นพวกเราก็คงไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เบฟัสของพวกเราก็จะบุกปราสาทฮารุนเช่นกันขอรับ แบบนั้นมันฝืนตัวเองเกินไปหรือเปล่าโรเจอร์ ไม่มีทางขอรับ ทางผมไม่ต้องการค่าตอบแทนอะไรเกินเลยแน่นอนขอรับ ผมแค่อยากจะเสียสละด้วยความจงรักภักดี เพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่เท่านั้นขอรับ ถ้าแกไม่ได้บ้าก็ต้องมีแผนลับอะไรสักอย่างนะ ไม่สิ มันต้องมีแผนอะไรบางอย่างนะณปราสาทฮารุน กองทัพที่ส่งไปหาแม็กไลถูกสังหารเรียบเลยอย่างไรเหรอ นี่พวกเราส่งกองกำลังระดับเขาไปเลยนะ แล้วจะมาแพ้ให้กับไอ้ขุนนางระดับบารอนได้ยังไง แล้วก็ไม่ใช่ว่ากองทัพหลักของพวกมันออกจากดินแดนไปแล้วอย่างไรเหรอ ได้ยินว่าพวกมันฝึกชาวเมืองให้ใช้หน้าไม้เหมือนทหารขอรับ อีกทั้งดูจากพัฒนาการของพวกมันจนถึงตอนนี้ ไม่น่าจะเป็นการเตรียมตัวแค่วันสองวันแน่นอนขอรับ พวกมันจะต้องเตรียมตัวมานานก่อนสงครามจะเริ่มเป็นแน่แล้วยังไงล่ะฮะ เราจะปล่อยไอ้พวกตัวปัญหาลอยนวลต่อไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอ จะส่งยอดฝีมือไปก็ได้ ลงมือทำอะไรสักอย่างหน่อยเช่รีบๆจบสงครามงี่เง่านี่สักทีเถอะ ถ้าเป็นแกแล้วก็แกทำได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ องค์ชาย นี่ท่านลืมคำสั่งสอนที่ผมได้สอนท่านในวัยเยาว์แล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่นะฉันแค่พูดไปงั้นเอง องค์ชายเพียงแค่ต้อง เชื่อใจผมผู้เป็นเปรียบดังเนตรของพระองค์แล้วรออยู่อย่างเงียบๆก็พอเข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจแล้วละ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข่าวร้ายหรอกนะขอรับก่อนอื่นเลยตอนนี้ทางพวกเราเองก็กำลังผลิตหน้าไม้ยิงรัวแบบเดียวกับของพวกมันอยู่เมื่อไรที่การผลิตเสร็จแล้วเราก็จะนำไปติดตั้งตามแนวกำแพงทันทีขอรับแล้วระเบิดนั่นล่ะน่าเสียดายขอรับแต่เราไม่สามารถล้วงสูตรการสร้างของพวกมันมาได้แล้วก็ได้ยินมาว่ามีเหตุการณ์ลักพาตัวเกิดขึ้นภายในของเขตแม็กไลน์ด้วยขอรับแถมยังไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของผู้ใดเลยทำให้การรักษาความปลอดภัยของพวกมันแน่นหนายิ่งกว่าเดิมจนตอนนี้ต่อให้เฉียดเข้าไปใกล้ยังแทบเป็นไปไม่ได้เลยขอรับฮะใครมันที่มันกล้าทำเรื่องแบบนั้นโดยที่ไม่รายงานฉันก่อนอ๋อจริงสิมีข่าวลับที่น่าสนใจเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้พอดีเลยขอรับ ข่าวลับเหรอ บางทีเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะเริ่มสนุกขึ้นแล้วก็ได้ ทำไมบริเวณนี้มันถึงมีแต่เนินเขาล่ะเนี่ยกว่าจะไปถึงฮารุนก็คงหมดแรงกันก่อนพอดีที่ว่าภูมิประเทศนี้ห่วยแต่ก็ไม่เถียงหรอกล่ะนะแต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าพวกเบฟอร์สนะอ๋อพวกเบฟอร์สมันจะต้องปีนอ้อมเขาไปใช่ไหมคงจะลำบากน่าดูเลย <laughs> ฮ่าฮ่าเส้นทางการเคลื่อนพลเข้าโจมตีปราสาทฮารุนว่าแต่รูปขบวนในครั้งนี้มันดูแปลกๆไปหรือเปล่าก่อนหน้านี้พลม้าหน้าไม้ของเราจะอยู่แนวหน้าเสมอเลยนี่นะแต่วันนี้กลับอยู่ด้านหลังสุดซะอย่างนั้นที่ด้านหลังมันมีอะไรกันแน่นะมันมีอะไรที่ควรต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอย่างนั้นเหรอ
คงจะเป็นแผนจากฝ่ายบัญชาการละมั้ง
มีทหารโผล่มาจากด้านหลังธงกุหลาบเปลวเพลิง นั่นมันธงของเบฟอร์ส เบฟอร์สจะไงเหรอพวกมันควรจะไปที่ประตูทิศใต้ไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาโผล่ที่นี่ได้ล่ะแจ้งทุกหน่วยให้มาระดมพลทางด้านหลัง เตรียมตัวเข้าสู่การสู้รบเดี๋ยวนี้นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันนะท่านนายกรู้เรื่องนี้อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ ตรงกับรายงานจากสายข่าวของลูกเป๊ะเลยฮะใช่ขอรับพฤติกรรมของโรเจอร์เบฟอร์สน่าสงสัยผมก็เลยให้คนคอยตามเอาไว้ก่อนแล้วมันตามพวกเรามาตลอดเลยสินะ ตอนแรกนึกว่ามันจะแค่ส่งข่าวให้ศัตรูแล้วทำให้พวกเราปะทะกันโดยบังเอิญแต่นี่พวกมันเลือกที่จะเผชิญหน้ากับพวกเราแบบตรงๆเลยฮะแต่แบบนี้ก็ดีไปอีกแบบนะขอรับดีอย่างนั้นเหรอพวกเราจะได้จัดการเบฟอสให้สิ้นซากไปซะตรงนี้แล้วก็ถอนตัวจากสงครามนี่ซะเลย ท่านมาทำอะไรตรงเส้นทางนี้เหรอขอรับท่านเขาเราตกลงกันไปแล้วไม่ใช่เหรอขอรับว่าแม็กไลจะไปทางประตูทิศตะวันออกส่วนของเบฟอสไปทางประตูทิศใต้
เส้นทางเดินทัพมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้บัญชาการภาคสนามไม่ใช่หรือไงเราก็แค่อยากจะหลีกเลี่ยงสายตาของศัตรูเท่านั้นเองถึงได้เลือกเส้นทางนี้
ถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะกำหนดช่วงเวลาของแผนการลำบากนะขอรับ
ฉันมีวิธีของฉันอยู่แล้วเห็นแบบนี้ฉันก็เป็นนักเวทขั้นห้าเหมือนกันล่ะนะยิ่งไปกว่านั้นภารกิจใหญ่ก็อยู่แค่เอื้อมแท้ๆขอฉันผ่านไปหน่อยไม่ได้เหรอ
จะชิงตัดหน้าอย่างนั้นเหรอขอรับ
ก็ถ้าแกไม่ว่าอะไรน่ะนะ
อ๋องั้นก็เชิญตามสบายเลยขอรับ
<laughs> ขอบใจที่เข้าใจกันล่ะนะทหารทุกนายฟังทางนี้เคลื่อนทัพผ่านกองทัพของแม็กไลไปได้เลย
จุจุ จุ
คำพูดกับการกระทำดูไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่เลยนะไม่เห็นจะหลีกทางให้เหมือนอย่างที่พูดเอาไว้เลยนี่
เมื่อกี้ท่านบอกว่าเส้นทางการเดินทัพขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการใช่ไหมล่ะขอรับงั้นพวกเราเองก็คิดว่าจะลองเปลี่ยนเส้นทางดูเหมือนกันโดยเราจะเริ่มจากการถอยทัพก่อนขอรับ
อะไรนะเมื่อกี้แกพูดว่า
ทหารทุกนายเคลื่อนทัพกลับไปยังฐานบัญชาการ
รับทราบครับนี่พวกแกคิดจะทำอะไร
เลิกแสดงละครบ้าบอนี่สักทีเถอะหรือจะให้ผมรายงานท่านดยุกเดี๋ยวนี้เลยดีไหมว่าสิ่งที่ท่านทำมันเป็นเรื่องที่ยกโทษได้ในฐานะผู้บัญชาการจริงหรือเปล่า
เฮ้ย เริ่มการรบทุกคนเคลื่อนทัพตามแผนที่เตรียมเอาไว้
กองทัพทั้งหมดเตรียมพร้อมเข้าสู่การสู้รบ เราจะสะสางเรื่องของเบฟอสลงตรงนี้ เฮ้ยเวทลมอย่างนั้นเหรอเพื่อป้องกันร่างกายอย่างนั้นสินะไม่สิไม่ใช่แค่การป้องกันร่างกายเท่านั้นแต่มันกว้างกว่านั้นมากเป็นเวทเกราะขนาดมหึมาที่โอบล้อมกองทัพนับพันคนไว้ได้เลยต่างหากท่านเคลตันเรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอขอรับถ้าเป็นนักเวทก็อาจจะเป็นไปได้ขอรับแต่โรเจอร์เบฟอร์ดเป็นนักเวทขั้น5เท่านั้นบางทีไม้เท้านั่นอาจจะเป็น artifact ขั้นสุดยอดก็ได้แต่ถึงอย่างนั้นขอบเขตที่กว้างขนาดนี้มันก็สิ้นเปลืองเกินไปถึงจะต้านทานได้นานแค่ไหนก็คงต้านได้แค่ชั่วโมง2ชั่วโมงก็เท่านั้นแหละขอรับต้านเหรอจะเอาชนะพวกเราภายในแค่ไม่กี่ชั่วโมงอย่างนั้นเหรอพวกมันก็น่าจะรู้ตัวอยู่แล้วสิว่าไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วโรเจอร์มันต้องมีแผนการอะไรที่มากกว่านั้นแน่นอนแกกำลังรออะไรอยู่กันแน่โรเจอร์เบฟอร์ดตอนนี้ให้เน้นตั้งรับแล้วทำการประเมินสถานการณ์ไปก่อน นี่แกคิดว่าฉันจะปล่อยให้แกได้ยืนดูอยู่เฉยๆหรือไง
นั่นมันริเบลาทิโอนี่ ฉันจะต้องสกัดมันเอาไว้ให้ได้ ไม่สิ ฉันจะทำได้จริงๆเหรอ สกัดมันทั้งหมดนั่นน่ะ ตาข่ายเหรอ ริเบราทิโอระเบิดขณะติดอยู่ในตาข่าย แล้วแสงตาข่ายสีทองนั่นมัน คุณชาย
สำเร็จแล้ว ทันทีที่เห็นริเบลาทิโอร่างกายของฉันก็กระโจนออกไปโดยไม่ทันรู้ตัวโดยฉันใช้ท่าดาบเหล็กทะลวงสังหารเป็นอันดับแรกซึ่งมันคือท่าที่ปล่อยฟอสออกมาอย่างรุนแรงในทีเดียวแต่มันก็ยังไม่พอที่จะหยุดริเบลาทิโอทั้งหมดเอาไว้ได้ในตอนนั้นพลังที่รุนแรงไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ฉันต้องการก็คือพลังฟอสอ่อนๆที่พอจะทำลายระเบิดได้และก็มีขอบเขตที่กว้างเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันการประสานระหว่างสติและสัญชาตญาณจึงก่อกำเนิดกระบวนท่าดาบเทวะรูปแบบใหม่ขึ้นมา นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันวะ แล้วระเบิดล่ะรีบโยนไปเพิ่มแซ่คือว่าเรารอบนำมาได้แค่ไม่กี่ลูกตอนนี้เราไม่เหลือแล้วขอรับพวกมันไม่มีระเบิดเหลืออีกแล้วสงสัยจะแอบขโมยมาตอนส่งให้กับวอเทอร์มาอย่างนั้นสินะไม่ได้เด็ดขาดเราต้องขัดขาไอ้พวกแม็กไลเอาไว้ให้ได้เหล่าอัศวินบุกเข้าไปเลย สุดท้ายก็ใช้วิธีที่บ้าระห่ำจนได้สินะ ถล่มพวกมันแบบตรงๆไปเลย ในที่สุดก็ออกมาแล้วอย่างนั้นสินะ ดาบคู่ของเบฟอส
เฮ้ย ฉันเป็นฝ่ายชนะแล้วนะฟาน
บ้าชะมัด
ดาบฟอสของนายที่เหมือนแส้เส้นนั้นน่ะมันมีประโยชน์มากก็จริงอยู่แต่ก็ยังขาดพลังอยู่ดี
ฉันเองก็รู้อยู่เพื่อแลกกับทั้งความยืดหยุ่นและระยะที่ไกลถึงขีดสุดมันก็เลยทำให้พังง่ายถ้าปะทะกับพลังระดับเดียวกัน
ถ้าไม่อยากแพ้ฉันอีกในคราวหน้านายก็รีบหาวิธีรับมือไว้ซะล่ะ
พอแล้วล่ะถึงจะปลุกพลังดาบฟอสได้แต่ใช้ทั้งชีวิตฝึกมันก็ยังไม่พออยู่ดีแล้วอีกอย่างดาบคู่แห่งเบฟอสก็ไม่ได้มีแค่ฉันแบบหัวเดียวกระเทียมลีบสักหน่อย
งั้นหรอกเหรอ
ทำไมจู่ๆความทรงจำเก่าๆพวกนี้ถึงผุดขึ้นมาได้กันล่ะนี่มันเป็นภาพในห้วงสุดท้ายของความทรงจำอย่างนั้นเหรอ ถึงเวลาที่เราต้องจากกันสักทีแล้วสินะ
ฟาน ฉันจะฆ่าแก
พอไม่มี artifact แล้วงั้นก็เรียกว่าอัศวินเจ้าแห่งความเร็วไม่ได้ซะแล้วสิ
ไหนไอเด็กเปรตเฮ้อ
ชิสายลมบ้านี่มัน ชิหนีไปได้อย่างนั้นสินะ บาเรีย
เดี๋ยวสิถ้าเป็นแบบนี้ลูกธนูก็จะ
บาเลียเริ่มอ่อนแรงลงแล้วอย่างนั้นเหรอหรือว่าโรเจอร์เบฟอร์สเริ่มหมดแรงแล้ว พลังโจมตีรุนแรงชะมัดลดระดับบาเรียให้เหลือน้อยที่สุดแล้วโฟกัสมานาทั้งหมดไปที่การโจมตีอย่างนั้นเหรอหน่อยไอชาติชั่วเอ้ยแกคิดจะเสียสละพวกพ้องเพื่อจัดการฉันแค่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ
ไอ้พวกแม็กไลน่ารังเกียจแย่งปราสาทของฉันไปหมดแล้วยังไม่พอตอนนี้แกยังกล้ามาทำร้ายอัศวินของฉันอีกอย่างนั้นเหรอ
เป็นฝ่ายที่หักหลังความเชื่อใจก่อนทัดๆแล้วก็เป็นพวกแกเองไม่ใช่เหรอที่อยากได้ดินแดนของพวกเราน่ะ
จ้า
ทั้งเวทมนต์ทั้งไอ้เจ้าลิงนั่นแผนของมันก็คือจะกดดันไม่หยุดหย่อนเพื่อทำลายการป้องกันของฉันอย่างนั้นสินะถ้าฉันใช้การโจมตีแบบวงกว้างก็คงจะจัดการมันได้ไม่ยากแต่ฉันยังต้องออมแรงเอาไว้ก่อนมองด้วยตาก็รู้ว่าพวกมันกำลังเก็บซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้เดี๋ยวนะฉันก็สามารถใช้วิธีแบบนั้นได้นี่นะ อ๋อสำเร็จแล้ว ในที่สุดโลแกนก็สามารถใช้ดาบฟอสที่ยืดหยุ่นเหมือนแส้ของอัศวินจันทราได้ด้วยสิ่งนี้โลแกนจะสามารถกวาดล้างศัตรูในวงกว้างได้โดยไม่เปลืองพลังงานที่ฉันลองการระเบิดก่อนหน้านี้มันช่วยให้ฉันสามารถคิดวิธีประยุกต์ได้จริงๆเลยฮะแล้วบางทีถ้าไม้ตายที่สี่ของวิชาดาบเทวะ
กล้าดียังไง นี่แกดูหมิ่นวิชาดาบของฟานอย่างนั้นเหรอ มันทำได้ยังไงกันไม่ใช่แค่วิชาดาบของฟานไอเด็กจากตระกูลบารอนนั่นขึ้นเป็นอัศวินระดับสูงในพริบตาแถมยังถล่มพวกตระกูลเออจนลาบคาบอีกไอเด็กนั่นมันทำได้ยังไงกันแน่ถึงได้เติบโตพรวดพราดได้แบบนั้นเพราะความพยายามอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่แน่เพราะว่าฉันเองก็พยายามแทบตายไม่แพ้มันเพื่อที่จะได้ไม่แพ้ไอ้พวกโง่ที่ดูถูกฉัน ฉันสามารถมาถึงระดับนี้ได้เป็นเพราะด้วยปณิธานล้วนๆถ้าเรื่องความมุ่งมั่นแล้วก็ฉันไม่แพ้ใครหน้าไหนทั้งนั้นแต่ว่าทำไม จะบอกว่าแกปณิธานแรงกล้ากว่าฉันอีกอย่างนั้นเหรอ
Overheat แต่ของไอ้เจ้าหมอนี่มันถึงขั้นผลาญพลังชีวิตของตัวเองเลยด้วยซ้ำเขาจะเดิมพันทุกสิ่งทุกอย่างในศึกนี้อย่างนั้นสินะ
ถ้าเป็นท่านั้นฉันมองจุดอ่อนทะลุโปร่งหมดแล้วเว้ย
ร่างกายของฉันหนักไปหมดอากาศรอบตัวกำลังสกัดการเคลื่อนไหวของฉันเอาไว้ เป็นฝีมือของโรเจอร์เบฟอสสินะ
ช่องว่างที่นายท่านของฉันสร้างไว้ให้จุดอ่อนที่แม้แต่มิตรสหายของฉันก็ยังฝ่าฟันไม่ได้ฉันจะเผด็จศึกแกด้วยสิ่งนี้จงตายไปพร้อมกับความอัจฉริยะของแกสถา
ฉันเองก็ทุ่มสุดตัวไม่แพ้แกหรอก
ดาบฟอสของนายที่เหมือนเส้นแส้นั่นนะมันมีประโยชน์ก็จริงแต่ก็ยังขาดพลังอยู่ดี
เพื่อแลกกับทั้งความยืดหยุ่นและระยะที่ไกลถึงขีดสุดมันก็เลยพังง่ายถ้าปะทะกับพลังระดับเดียวกัน
ทำไมดาบของฉัน ทำไมกันล่ะ โลแกนแม็กไล ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ทั้งที่เมื่อไม่นานมานี้พวกมันยังเป็นแค่แมลงที่อยู่ใต้ตีนฉันแท้ๆแต่มันกลับชิงแผ่นดินของฉันไปและก็ยังมาพลากผู้ติดตามที่ภักดีของฉันไปอีกฉันจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้เด็ดขาดโลแกนแม็กไล
มานามัน เจ้านั่นดูดซับมานาของคนอื่นมาอย่างนั้นเหรอ
อย่างน้อยๆฉันก็ต้องลากแกลงนรกให้ได้โลแกนแม็กไล หายใจไม่ออก อากาศมันอึดอัดเหลือเกิน
แรงกดดันนี่มันอะไรกัน เหมือนร่างกายจะฉีกออกไปชิ้นๆเลย อากาศรอบตัวพวกเราตอนนี้เหมือนราวกับว่า กำลังตกอยู่ในกำมือของเจ้านั่นเลยแม้จะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ลมเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนของวิกแกนคาเลีย แต่มันก็ไม่ได้ใช้มานาเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นมหาเวทพลังที่ถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดแห่งเวท6 circle เจ้านั่นใช้พลังจาก artifact เพื่อทะลวงขีดจำกัดชั่วขณะอย่างนั้นสินะ
ตายซะ